มา สวัสดีครับ สวัสดี ทุกคนนะครับ วันนี้พามาดูเหลี่ยมแปลกๆครับ กระด้งปะทะมือครับผม ที่เห็นกันอยู่ฝั่งนี้2คนก็จะใช้ กระด้งนะครับในการเล่นตะกร้อนะครับ แต่ฝั่งนู้นก็จะใช้ มือนะครับ แต่ว่าสังเกตดูครับในจังหวะเสิร์ฟครับ ขึ้นฟาดเต็มรอบมาเลยทีเดียวแล้วครับ ดูครับ จังหวะเสิร์ฟโยนขึ้น มากระด้งรับ1 2ตีแบบนี้ใครจะไปเกี่ยวแล้วครับ กระด้งเสิร์ฟไปมือจับนะครับ จับเนี่ยครับไม่มีลูดด้วยครับ โยนมาจับ อะไรครับ เกิดปัญหาอะไรขึ้นครับ ประท้วงอะไรกันครับ ต้องเสียแล้วครับ อาจจะจับไม่แน่นหรือว่า ยังไงนะครับ ดูครับ ดูจังหวะเสิร์ฟไหมครับ จับครับหยุด จับหยุด อย่างนี้นะครับ เคลื่องลงแบบนี้เลยนะครับ อย่างนี้นะครับ นี่น่าจะเป็นที่ประเทศพม่านะครับผม ดูครับ เสิร์ฟมา3-2 ยกขึ้นก็ตีหยอดลงไปเบาๆครับ คงไม่มีใครกล้าเดินมาเกี่ยวแล้วครับ ทุบ โอ้โห ลูกนี้เสิร์ฟดีครับ สองคนนี้ใช้กระด้งนะครับ เป็นกระด้งใหม่ด้วยครับ
5 off မနေ့ကပွဲအဆက်ဗျအမှတ်5မှတ်3မှတ်ကနေ ပြန်ပြီးတော့5 off ပြန်ဖြစ်သွားပြီ
หรือว่าเป็นความสามารถเฉพาะตัวด้วยนะครับ ในการใช้กระด้งนะครับ ดูครับโยนขึ้นเซิร์ฟตีไปจับ เคลื่องลงแบบนี้ ฝั่งนู้นก็จับแม่นนะครับ คือต้องจับให้ลูกอยู่นิ่งเลยนะครับ ถึงจะได้ แอดมินคิดว่านะครับ ดูครับตีไปอย่างเงี้ยครับ ใครจะไปเกี่ยวแล้วครับ ดูแล้วเกมแบบนี้น่าจะกินกันที่ลูกเสิร์ฟครับ กินกันที่ลูกเสิร์ฟก็คือถ้าใคร เปิดไม่ได้ก็คือเสียแต้มแน่นอนครับ ดูเปลี่ยนฝั่งเสิร์ฟใช้มือปาได้ด้วยนะครับ ฝั่งนู้น ดูครับ อ้าว
ကောင်းပါတယ် 5
ยกล้นแบบนี้ก็เรียบร้อยสิครับ ดูครับ ใช้มือปามาตีลงไปเรียบร้อยเลย ฝั่งนู้นอาจจะใช้ได้ทุกอย่างโดยซ้ำนะครับ มือเท้านะครับ ฝั่งพม่า3คนกับ2คนนะครับ ดูครับเสิร์ฟท้ายคอร์ตตีไปอย่างแรงจับนิ่งเลยครับ โยนมาแบบนี้จับ โอ้โห มีการ ขว้างฉีกด้วยนะครับ <laughs> นี่ โอ้โห เสิร์ฟ side มาด้วยครับ สุดยอด จับหยุด จับเรียบร้อยแล้วครับ
7 5
นึกว่าจะไม่มีการเกี่ยวเกิดขึ้นครับ มีการเกี่ยวเลยครับ เกี่ยวก็คือการยกล้นครับ ยกล้นไปก็เสียเลยครับ ดูครับ เสิร์ฟติดเน็ตครับ
5 7ပါ
มาดูฝั่งกระด้งเสิร์ฟบ้างครับ ตีไปจับ อ้าวเสียครับ จับแล้วเหมือนมาโดนอกหรือเปล่าครับ จับหลุดมือนะครับ น่าจะมีการลูดได้ด้วยนะครับลูดแล้วเสียแต้มเลยนะครับ
6 7 စပတလုံး ထပ်ပေါက်
น่าจะเป็นแต้มล็อกครับ รับจับนิ่ง เสร็จปุ๊บจับ หยอดหลัง เอาหยอดหลังออกครับปาข้ามหัวออกครับ
ဝေး 7 အောင်
โอ้โหไม่น่าเชื่อครับ อ้าว ว่ากันไปครับ มาดูฝั่งกระด้งเสิร์ฟครับ ดูลูกนี้ครับ โยนขึ้นกระด้งทุบไปไม่ข้ามครับ ฝั่งโน้นยังใช้มือเสิร์ฟอยู่นะครับยังไม่ได้ อ้าวครับ เสิร์ฟหยอดด้วยครับแต้มน่าจะขึ้นนำแล้วครับตอนนี้ เปลี่ยนฝั่งมา น่าจะมาได้กลางเซตแล้วครับ
တယောက်နဲ့တယောက်အားနာနေမင်းတို့ကောင် တွေဟိုကမရတော့ဘူး
ดูแล้ว กระด้งยกมาตีแบบนี้โอ้โหเสื้อขาวต้องหลบนะครับไม่งั้นหูตาแตกกันพอดี
ဟာကတ်သွား လေ ဟမ်
นะ ดูครับ
ငါလည်းအဲ့လို မင်း ကမအောင် ပြည့်ရ
โหดเกินครับแต่ท่านผู้ชมบ้านเขาเยอะจริงนะครับ
ဘာ မဖြစ်
ทำแท่นทำอัศจรรย์มีต้นไม้อะไรในร่มนี้น่าจะเล่นได้ทั้งวันครับ
မအောင်ပြည့် မအောင်ပြည့်
สนามเดิมพันของ
ပိုက်ဆံမ လို့
เมียนมานะครับประเทศเพื่อนบ้านของเรา
ပိုက်ဆံ မလို့ ပိုက်ဆံ မလို့လို့ မို့မန္တလေးထီကိုဟိုတယ်မှာလာပြီးတော့ဖြုံးနေတာတညတည၄-၅သိန်းလောက်ကုန်
ดูครับ
อืม
กระด้งนะครับ เสิร์ฟไม่ข้าม
7 8 8 7
นะ ฝั่งนี้ยังจะใช้ มือเสิร์ฟอยู่นะครับตอนแรกใช้ขึ้นม้วนเสิร์ฟนะครับ จากหลังสนาม นี่ใช้มือขว้างแล้วครับปาไป
ဖန် ဖန်မင်းတို့ဖန်
กระด้งเปิดหนึ่งยกสองตีเรียบร้อยครับ ใครจะไปเกี่ยวแล้วครับแบบนี้ หนักจริงครับ
7 8
สุดจริงครับดูครับ ขอเปลี่ยนตะกร้อครับ ก็น่าจะพังไปแล้วครับตีแรงขนาดนี้ครับ ตีมาจับนิ่งโยนขึ้นไปเอาโยนล้นครับโดนแล้วครับแบบนี้
ဒိုင်မ ပြောဘူး ဒိုင်မ ပြောဘူး
ไม่ข้ามครับกระด้งยกมาจ่อๆตีไม่ข้ามนะครับ ฝั่งนี้เสื้อน้ำเงินนะครับของเมียนมาใช้มือจับแล้วก็ ยกล้นข้ามไปนะครับ มาดูการเสิร์ฟเอามือเคลี้ยงไปเปิดหนึ่งสองสาม ตีเรียบร้อยครับ
ဖမ်းကွာ ကျောင်းသား မင်းကဖမ်းရမှာငါဆိုမိတယ်အဲ့လုံးနေရှေ့တိုးဆယ်ရမှာမင်းတို့ကောင်နေရလေ
เป็นเหลี่ยมแปลกๆนะครับส่วนมากเพื่อนบ้านของเราก็ จะเก่งนะครับในเหลี่ยมแบบนี้นะครับคือ
7 8
เหลี่ยมแปลกๆครับผม กระด้งนะครับ กระด้งได้เสิร์ฟตีมา จับพลาดเหมือนกันครับ น้ำหนักลูกมาค่อนข้างที่จะแรงเหมือนกันนะครับแต่ละลูกครับดูครับเนี่ยคนจับก็เก่งเหมือนกันนะครับโยนขึ้นไปแล้ว โอ้โห ก็คือถ้าโยนไปข้างหน้าก็คือหมดสิทธิ์นะครับถ้าเสื้อ ขาวกางเกงดำฝั่งนี้จับได้ก็คือเลือกทางลงได้เลยครับเพราะใช้มือจับแล้วหยุดได้ด้วยครับ ดูครับเปลี่ยนมาเป็นพี่เสื้อกล้ามโยน ม้วนเสิร์ฟออกหลังไปโดนตา กองเชียร์ข้างหลังไปครับหนึ่งที
8 0
นี่ครับ
8 0
เสิร์ฟออกหรือเปล่า เสิร์ฟออกครับ มา เดี๋ยวขอม้วนเองว่างั้น มา ดูครับ กำลังโคตรดีครับโยนขึ้น ม้วนไปโอ้โห
ဟေးထိ သွားတယ်
เป็นแต้มครับ
9 8
เป็นแต้มนะครับโอ้โห กระโดดสูงมากเลยนะครับสังเกตดูนะครับ กระโดดเสิร์ฟแต่ละทีนี่โอ้โห ยังสูงเลยครับจากหลังสนามนะครับดูครับโยนขึ้นไปไป อันนี้น่าจะออกไปโดนนะครับหัวเข่าท่านผู้ชมนะครับ จับหยุด โยนไปแบบนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับตานี่มองหาเลยว่าจะเอาลงตรงไหนนะครับเพราะใช้มือจับ เลือกได้ประมาณ 99% แล้วครับ มาดูจังหวะโยนเสิร์ฟอีกครับม้วนสวยๆหลังสนามเปิด1เปิด2ตีหูตาแตกกันพอดี ฝั่งนี้ถอดรองเท้า1คนนะครับใส่รองเท้า2คนนะครับ เสิร์ฟกระด้งนะครับ
9 8
เปิดออกไปนะครับ ถ้าไม่เก่งจริงก็เล่นไม่ได้ครับกระด้ง ดูพีเสื้อกล้ามเสิร์ฟครับ ม้วนไป ยาวออกหลังเลยครับ ปัญหาอะไรครับ
ဘန်းလဲ နေတယ်ဗျာ
เกิดปัญหาเปลี่ยนกระด้งครับน่าจะเปลี่ยนกระด้งนะครับดูแล้วนะครับ กระด้งน่าจะทะลุนะครับ โอ้โหกระด้งเยอะมากเลยครับ อุปกรณ์หากินน่าจะหากินเกี่ยวกับกระด้งโดยเฉพาะเลยครับดูครับกระด้งโคตรเยอะเลยครับ นะครับเป็นไม้ไผ่นะครับ ถ้าไม่ผิดคาดนะครับน่าจะทำด้วยไม้ไผ่นะครับที่ตามเคยเห็นมานะครับ ดูกันต่อครับ กระด้งว่าไงครับ เสิร์ฟมาจับหยุด โยนปุ๊บปังเรียบร้อยครับ ตามแมคโครเลยครับถ้าแบบนี้ครับ เสิร์ฟไปเสิร์ฟไปดีครับแต่กระด้งยังรับได้อยู่ ตีโอ้โหเสื้อขาวต้องหมอบนะครับถ้าโดนหัวนี่หัวแตกแน่นอนครับ
8 9
จับโอ้พลิกเน็ตมาครับจับไม่อยู่นะครับ แอดมินคิดว่านะครับถ้าจับแล้วคือมันลูดมันกระเด้งออกไปนะครับแสดงว่าเป็นลูกลูดเลยนะครับคือต้องเสียเลยอันนี้ต้องจับหยุดให้ได้นะครับ ดูจากเหลี่ยมที่ฝั่ง3คนเล่นนะครับ นี่เปลี่ยนมาใช้มือเสิร์ฟครับ เสิร์ฟยอด เสิร์ฟหยอดไปดีครับแต่แอดมินสังเกตนะครับใช้มือปานี่จะได้หลายแต้มแล้วนะครับตั้งแต่ก่อนที่จะเปลี่ยนแดนมานะครับ
တစ်ချက်လောက်
ดูครับ ดูกัน เอา
19
เลือกเข้าช่องไปเลยครับลูกนี้ช่องกลาง ระหว่างใจนะครับ เป็นลูกกักกันนะครับ ดูครับ ลูกนี้จะเป็นยังไงอีก ปาไปเปิดได้จังหวะ2มาเลยโอ้ ฝั่งนี้ใช้ได้ทุกอย่างนะครับฝั่งนี้ จับ ไม่ไหลครับลูกนี้ถือว่าได้ปั้งเรียบร้อยแล้วครับอย่าไปคิดเกี่ยวเลยครับ มันโดดขึ้นไป กว้างอย่างกับบอลเล่ครับ กระดานดำเริ่มเสื้อดำเริ่มคิดหนักแล้วครับ จะเอายังไงดีนะครับ
9 1
ดูครับตีมาโอ้โหมันก็จับนิ่งเกิน จับโดดขึ้นเทค อุ้ย ท่าเสิร์ฟนะครับท่าเสิร์ฟ โอ้โหท่าเสิร์ฟของ คนที่ไม่ใส่รองเท้านี่ก็แปลกดีเหมือนกันนะครับ
ဝေး
ฝั่งมันมา โอ้ครับดูครับกระด้งมาตีไม่เหลือครับ จับ ตายครับลูกนี้ไม่เหลือแล้วครับโอ้โหครับ กระด้งกระโดดไปด้านรอรับด้านซ้ายนะครับแต่ว่าไอ้นั่นฉีกออกด้านขวาได้ครับเพราะว่าตามองอยู่แล้วไงครับ <laughs> มีการหลอกด้วย กระด้งเสิร์ฟไม่ข้ามครับ ดูครับว่าใครจะเสิร์ฟครับมาแล้วครับพี่เสื้อกล้ามครับจอมม้วนหลังสนามครับ มา ปังโอ้โห ครั้งที่สองโอ้โหโอ้โหเกือบได้ครับ
ဖောင်းနဲ့ ဖောင်းနဲ့
ไม่กลัวกันเลยนะครับฟาวหรือเปล่าครับ
ဖောင်း နဲ့ဟုတ်တယ်
น่าจะฟาวนะครับดูแล้วครับ ดูแล้วน่าจะฟาวครับตอนที่ยกมาน่ากระด้งน่าจะโดนตาข่ายครับ มา เสกามขอม้วนอีกว่างั้น
29
เอาไปกินปัง ปังโอ้โห โดนตีใส่เอวเลยนะครับลูกนี้ ว่าเจ็บเหมือนกันนะครับ ปั๊บ จับเรียบร้อยโยนขึ้นไปหน้าเน็ต ถ้าโมโหให้กันนี่คือสามารถขว้างใส่หน้าได้เลยนะครับผมว่านะครับ
ဟိုကမျက်နှာပြက်မှကြောက်လို့ ကာထားတယ်
แต่ก็คือเป็นสปิริตนักกีฬานะครับคือเล่นเอาแต้มนะครับ แอดมินก็พูดฮาๆนะครับเดี๋ยวถือสานะครับ ดูครับ ตีโอ้โห มีการบล็อกด้วยครับแต่เป็นการบล็อกด้านล่างนะครับไม่กระโดดนะครับยกขารอด้านล่างนะครับเผื่อมันกระเด้งขึ้นแล้วสามารถจับให้ลูกนิ่งได้นะครับ มา ฝ่าย3คนน่าจะนำอยู่ครับตอนนี้อ้าวกระด้งเสิร์ฟไม่ข้ามครับเริ่มคิดหนักแล้วครับกระด้งพี่ ม้วนโอ้โหติดตากองเชียร์อีกแล้วครับผม
ဟာကောင်းတယ် မှာတော်
ฝั่งนั้นบอกว่าเสิร์ฟดีๆหน่อยเฮ้ยเสิร์ฟดีๆหน่อย ดูครับเล่นของครับลอดไข่หำนะครับลอดวางขานะครับ ทุบมา เล่นของเยอะไปหน่อยครับ ดูลูกเสิร์ฟลูกนี้ครับใช้มือหรือใช้เท้าครับ โอ้ยอดได้แต้มครับโอ้ สุดยอดนะครับสุดยอดของการเสิร์ฟครับ มีปัญหากันนิดหน่อยครับคุย ตกลงกัน อย่าหยอดอยู่เด้อดูเด้อว่าสัน กระทงครับ อีมาจับ นี่แหละครับปั๊บปั๊บ จับโยนมึงหูตาแตกนี่มันมีใส่เอวด้วยนะครับปาลงไปแล้วนะครับ นี่ ลูกเสิร์ฟพิสดารไปแล้วครับทัดเน็ตไปกระด้งตีมาหูตาแตกกันพอดีโอ้โห เสิร์ฟจับหนึ่ง โยนเข้าไปข้างหน้าจับ หลอกครับหลอก นึกว่าชุดบาสครับ มีการหลอกไปทางซ้ายแล้วเคลื่องไปทางขวาครับ
29မှာ
ดูนะครับ เสิร์ฟโอ้โหเสิร์ฟพี่นี้กำลังดีมาก ขึ้นฟาดหลังสนามแล้วเน็ตที่กลางอยู่นั้นค่อนข้างสูงด้วยนะครับ ประมาณ170นู่นแหละครับเน็ตน่ะ อย่างต่ำนะครับ นี่ มีการมองหน้าแล้วปาออกด้านข้างเลยนะครับ เสิร์ฟลูกนี้โอ้โหไม่ข้ามครับเตะวืดไปครับจับแม่โชว์ด้วยว่าจับนิ่ง 2นี่ เสิร์ฟมือโอ้โห ปัง โอ้โห แปลกจริงๆครับ แปลกมากด้วยครับ
Black 2
ดูกันต่อครับ กระด้งเสิร์ฟมาจับ โยนขึ้นไปปาลงไปครับเรียบร้อย เอา เสิร์ฟยอดเกี่ยวได้แบบนี้ก็ตายสิครับ เอาใช้เท้าได้ด้วยครับสุดยอดครับ เอาเล่นได้3ทีโยนไปข้างหน้า เรียบร้อย นี่ มีการ กูเกียวเด้อกูเกียวเด้อนะครับ
တူလက်
พูดเยาะเย้ยคู่ต่อสู้ด้วยนะครับนี่ ไปครับ อีโอ้โห เสิร์ฟไม่ข้าม ใครครับคนนี้ใครโอ้โหลูกเสิร์ฟจานบินหรือเปล่าครับที่เขาเรียกครับแบบนี้โอ้โหหมุนลงสามเหลี่ยมครับ
ဟုတ်လက်
น่าจะใช่นะครับถ้าจำไม่ผิดครับเขาน่าจะเรียกว่าลูกเสิร์ฟจานบินนะครับที่ กลายักษ์พม่ามาเตะอยู่ที่ไทยนะครับตอนนั้นนะครับ ตี มึงเก่งมาแต่ใสมึงเก่งมาแต่ใสนี่ การเยาะเย้ยเป็นภาษาเขานะครับแล้วแอดมินก็พูดมั่วไปนะครับ ไปครับ ตีอีกแล้วครับท่าน สกอร์ไม่ต้องสนนะครับดูวิธีการเล่นของเขานะครับ
ဟုတ်
นี่ดูครับกระด้งยกหนึ่งยกสองตีโอ้โหถ้าโดนตานี่แตกแน่นอนครับ จับ เป็นแต้มแล้วครับลูกนี้นี่ หมดสิทธิ์เกี่ยวครับ
ဟုတ်လက်ပါ
ขึ้นฟาดปังเอาได้ครับอ้าวเปิดแตกครับฝั่งนู้นครับ
White လက်ပါ
เป็นยังไงครับน่าจะใกล้จบเกมแล้วครับดูแล้วเพราะว่าเสิร์ฟกินได้หลายแต้มมากเลยครับฝั่งนี้ ปังไปอีกแล้วครับเปิดมาสวยทุบเลยแล้วครับจังหวะสอง โอ้ วิ่งไปจะตะคุบตะกร้อได้แล้วนะครับเมื่อกี้หลุดมือไป นิดเดียวครับจับนี่หยุดโชว์นะครับไม่รูดจับสองนี่สามชัวชัว ยอดแม่ ฟาดไปโอ้โหฉีกด้านซ้าย ตีอุ้ยโอ้โห
အာ
ไอคนจับนี่ก็เก่งจริงๆนะครับเอาจับตะกร้อตรงหน้าแล้วมันไม่โดนหน้านะครับ ดูนะครับจับหนึ่งสองโยนมา ว่ายังไง ฉีกอีกแล้ว
White လက်
ลูกนี้ว่ายังไงครับลอยขึ้นไปฟาดสูงๆยังไม่ลง ตีโอ้โห ไม่รู้จะรับหรือหลบดีนะครับ เอา มาปลายเกมแล้วครับ กระด้งเสิร์ฟมาจับหนึ่งสองโยนไปข้างหน้าแอะกินเบาๆนะเจ้านายนี่ อะไรครับอะไรครับกรรมการบอกว่าอะไรไม่รู้ครับอาจจะเป็นการทัดนะครับ
1 point ရောက်သွားပါ ပြီခုန အတန်မီလို့ဆိုပြီးတော့
ทัดนะครับเมื่อกี้นะครับ ดูแล้ว ปึ๊บนี่เป็นยังไงล่ะ
Point 1
ลูกนี้กระโดดขึ้นไปเสิร์ฟปัง
အာ
เรียบร้อยครับลงเส้นข้างน่าจะจบเกมนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามนะครับสวัสดีครับ